สภาคือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยร่วมกับสมัชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในโครงการยุกย่องและสร้างสารรค์ผู้บริหารที่ดีและเป็นแบบตัวอย่างขับเคลื่อนเพื่อความแข็งแกร่งของประเทศจัดก,การมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีด้านการบริหารธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นคือมอบให้แก่นักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสําเร็จในการดําเนินงานและกิจการน,านั้นๆอ,อย่างยั่งยืนการรางวัล CO Thailand Award 2023และ Best f i t d and Product Award 2023ัและโรงแรมอมารีดอนเมืองและหนึ่งในบุคคลองค์กรที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้สูงคุณวุฒิให้เข้ารับสองรางวัลใหญ่ดังกล่าวคือ YMP Brand ที่บริหารงานโดยคุณมายามินโอเคอารองไม่มีอะไรว่ะเชนยังไม่ยารอ YMP Brand Founder ยังไม่พิพาไร เป็น CEO ของ YMP ค mm so ่ะเอาคู S ่เลียอสุลยว่าอ้ยังหูยชบวาเลยก็โกเลย้ยังคงยิบาเลมีความสุขมากค่ะที่ได้รับรางวัลตัวนี้ค่ะเอาคู่ว่าจะมีอาเจรอย์ดี YMP แบรนด์กูดีมีมาในแงนไทยในแงนในแงนสงุิเต็มทีแบบยิบาเลยและลีลาการก่เนาะตอนนี้ก็คือกําลังผลิตอยู่ในประเทศไทยค่ะแล้วก็จําหน่ายทั้งประเทศไทยและประเทศพม่าแล้วก็ประเทศอื่นด้วยค่ะซียอาจริผ่านเนใส่เลยอะไรประมา สิบวยยาจารอบนนาะยามียสิบวยอาลาปานเนส่ยนะบ่เนาะดีดูเรยวโคบรลาองกุกกุยงจิมุชิอาเวงเวโตัวเอาเท่าตาปีเดียปรเดปเชฟาเคือผลิตภัณเนี้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงามค่ะซึ่งทำให้คนนะคะได้รับความสวยแล้วก็มีรายได้อะค่ะของของแบรนด์เนี้ยค่ะเขาเกว่าเช่นยังม่ให้แบรนด์อาจารย์เราเอามีมุยาตรายสวยท่านได้เงินที่ว่าสิ้กว่าชามาบ่าท่านได้เงินนำเขาบุกกรเบ่ายมทุ่มฟ้ามาบ่าเช่น ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะก็คือใช้ได้ทั่วโลกอ่ะค่ะဈေး껏มาဆိုလို့ရရှင်ရမရဲ့ပြည်စီကအရန်ကိုအေးသေးတောင်းတယ်အာမခန့်ချက်လည်းအပြည့်ရှိတယ်တုံးဆွဲရဲ့ကစတမာတွေပေါ်ကိုတာဝန်ယူမှုတာဝန်ခံမှုလည်းအပြည့်ရှိတယ်ပြီးရင်ကစတမာတွေရာလည်းအရန်လဲစိုက်ကြတယ်အေးသေးတောင်းတဲ့အတွက်တစ်ခါဝယ်ပြီးလည်းထက်ခါထက်ခါပြန်มาလဲအတွက်ရမရဲ့ပြည်စီမှာဈေး껏ရမရဲ့ပြည်စီရဈေး껏มาပေါ့เนาะအလှတိုးခြင်းတဲ့သူတတ်မရှိမဲ့ဖြစ် brand တစ်ခုဖြစ်တယ် ค่ะรี่ผนตอนนี้คือหลักๆค่ะเน้นคุณภาพเป็นหลักค่ะที่ว่าผลิตออกมาแล้วส่วนใหญ่อะค่ะทางลูกค้าเนี่ยได้รับการยอมรับว่าใช้สินค้าตัวนี้แล้วมันได้คุณภาพจริงๆอะค่ะจากแรกๆก็คือจากการที่ว่าซื้อมาใช้แล้วก็ต่อมาเป็นถึงอะไรน,นะคะถึงตัวแทนนะคะแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่าตะเกลุขําผောင်းเยแบรนด์บ่เนาะตะเกลุใส่ဝင်ษามูชีบ่เนาะเบเนียมาဝင်ပြီးတော့เอ่อဆက်တော်ရမှာလဲပေါ့เนาะဟုတ်ဖောင်ရဲ့ brand ကိုစိတ်ဝင်စားရဲ့ဆိုလို့ရှင်เนาะယမင်းရဲ YMB brand पे มา ला ပြီးဆက်တည်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်အနည်းငယ်နည်းๆတိုင်းမှာရှိတယ်ထည့်ပြုရောင်းခြားနေတယ်ကိုယ်စလဲ၄၄လဲဆက်တော်လို့အမှားလို့ရပါတယ်။ဘယ်သူကစိတ်สนใจก็คือให้มาติดต่อทางเพจของเอ่อพี่ยมินนะคะหรือว่าตัวแทนที่อยู่ตาม สาขาหรือว่าตามที่ว่าทโลกอะะที่เราจะเอาเฟบุ๊กมาชี้เลยก่อนนะฮะลงตามเฟซบุ๊กไว้ให้เราค